ก็สวัสดียามบ่ายนะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่าน เดินจากสถานี MRT เพชรบุรีไปที่ ตึกสีลมคอมเพล็กซ์นะฮะ ซึ่งทางนี้ก็สามารถทะลุไปมสวได้นะครับแต่ก่อนตอนที่ผมเรียนนะฮะผมก็จะออกทางนู้นนะฮะก็คือทางออกที่ไปท่าเรือคลองแสนแสบนะฮะหรือท่าเรืออโศกนะฮะ ก็ทางนี้มันจะสะดวกกว่าเยอะแล้วก็ร่นเวลาเยอะนะครับเนื่องจากว่า ไม่ต้องรอ ก็คือไม่ต้องรอข้ามถนนนะฮะเพราะว่า กว่าจะข้ามถนนเนี่ยตอนเช้าเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยโบกรถอยู่ไงครับแล้วเขาก็ต้อง รอคนมาเยอะๆไงฮะ มันก็อาจจะทำให้เสียเวลานะครับในการบางทีก็อาจจะทำให้เราไป เคารพธงชาติไม่ทันบ้างนะครับ ทางนี้ก็เลยเป็นเส้นทางใหม่ที่สะดวกกว่าเยอะนะครับ เนี่ยนะครับทางออก ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะฮะ ขึ้นไปนะฮะ พอดีวันนี้ผมมาเยี่ยมโรงเรียนนะครับเพราะเพราะว่าไม่ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียน มาสองปีแล้วนะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ